พวกนั้นวรยุทธ์สูงส่งกระหม่อมตามไป เห็นพวกเขาเข้าไปในจวนหนานอันอ๋อง
เป็นทั่วป๋าอยู่จริงๆ มีอะไรคืบหน้าบ้าง
ข้าไปสืบร้านหยกทั่วเมือง ไม่มีใครเคยเห็นหยกชิ้นนี้ จากนั้นก็ไปที่จวนเจ้ากรม พบช่องลับถูกรื้อทำลายได้ยินคนแถวนั้นว่าเป็นฝีมือของคนชุดดำกลุ่มหนึ่ง น่าจะเป็นพวกของชื่อหยุนหนาน
แล้วคนส่งข่าวนั่น ยังมีเพื่อนหรือญาติไหม
ทำที่โรงเตี๊ยมร้านเหล้าละแวกใกล้เคียงคนที่รู้จักบอกว่าปกติแล้วเขาไปไหนมาไหนคนเดียวข้าคิดว่าเบาะแสนี้คงจะขาดแล้ว
ไม่ว่ายังไง เราจะต้องหาสมุดบัญชีให้เจอ
ชื่อยุนหนานเหรอ
ยกออกไป
ชื่อยุนหนานเป็นคนร้ายที่ฆ่าท่านเจ้ากรมเหรอนี่ เขาตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ใครบอกข้าที นี่มันเรื่องอะไรกัน
ฝ่าบาท ตอนนั้นชื่อหยุนหนานไม่ตาย เพียงแต่ปกปิดฐานะแอบกลับมาผิงเฉิง
เขาหลบอยู่ใต้จมูกของข้า แต่ข้ากลับไม่รู้เลย
เพราะว่าในเมืองเนี่ย มีผู้มีอำนาจช่วยปกปิด เขากลายเป็นมือสังหารของคนผู้นั้น ก่อคดีลอบฆ่าหลายคดี คดีฆ่าเจ้ากรมวัง ผู้มีอำนาจคนนี้ ก็คือผู้อยู่เบื้องหลัง
ผู้อยู่เบื้องหลังเป็นใคร
หม่อมฉันยังไม่มีหลักฐานแน่ชัดเลย แต่หม่อมฉันเชื่อว่า คดีฆ่าท่านเจ้ากรม เกี่ยวพันกับคดีรัชทายาทจิงมู่
อะไรนะ
ฝ่าบาท รัชทายาทถูกใส่ความ ที่กล่าวหาว่าโกงกินรับสินบน เป็นการใส่ร้ายทั้งสิ้น
ใส่ร้ายเหรอ ใครใส่ร้ายรัชทายาท
ท่านเจ้ากรมมีสมุดบัญชีเล่มหนึ่ง สามารถยืนยันความบริสุทธิ์ของรัชทายาทได้ ขอได้ทรงโปรดมีราชโองการหรือคดีของรัชทายาทด้วย
เสด็จพ่อ หม่อมฉันมีเรื่องไม่เข้าใจอยากถามเกาหยางอ๋องพะยะค่ะ พวกเราร่วมกันตรวจสอบคดีนี้ด้วยกัน ตามหลักแล้ว ไม่ว่าเกาหยางอ๋องได้เบาะแสอะไรก็ควรจะบอกให้หม่อมฉันได้รู้ แต่เท่าที่หม่อมฉันรู้ ท่านผู้ว่าก็ไม่รู้เรื่องชื่อหยุนหนานเหมือนกัน เกาหยางอ๋องปิดบังพวกเราแอบจัดการเองทำให้คนสงสัยเจตนาที่แท้จริง ไม่ทราบเกาหยางอ๋องจะอธิบายยังไง
เรื่องนี้พัวพันหลายฝ่าย ข้าต้องทำอย่างระมัดระวัง
แต่ทุกอย่างเป็นคำพูดของเจ้าเพียงคนเดียวไม่ทราบว่าเจ้ามีหลักฐานไหม ไม่งั้น อาศัยแค่ศพเดียวก็คิดให้เสด็จพ่อเชื่อว่าคนผู้นี้เกี่ยวข้องกับคดีฆ่าเจ้ากรมวัง กระทั่งเกี่ยวพันถึงการตายของรัชทายาท มันไม่เหลือเชื่อไปหน่อยเหรอ
นั่นสิจินเหรอ แล้วสมุดบัญชีล่ะ
ตอนนี้ หม่อมฉัน ยังไม่ได้มาพะยะค่ะแต่ที่หม่อมฉันกล่าวล้วนเป็นความจริง
จินเอ๋อ อารู้ว่าเจ้าห่วงความปลอดภัยหลี่เว่ยยาง อยากรีบช่วยให้นางพ้นผิดแต่คุณนางใหญ่ตายไปทั้งคน เป็นเรื่องใหญ่มากนะ ราชโองการฝ่าบาทศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เรื่องในราชสำนักจะให้ความรักมากระทบได้ยังไงกัน ทำตัว เหมือนเด็ก
หม่อมฉันพูดความจริงชื่อหยุนหนานเป็นคนร้ายตัวจริง
หุบปาก จะทำเพื่อหลีเว่ยยางแต่คำสั่งข้าครั้งแล้วครั้งเล่า หรือว่าตอนนี้ จะไม่สนใจกฎหมายบ้านเมืองแล้วหรือไง
หม่อมฉันเปล่าพะยะค่ะ ทั่วป๋าอยู่ เจ้าคิดว่าจะปิดบังความผิดได้อย่างนั้นเหรอ?